สวัสดีครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็มาดูคู่ GBPUSD ครับนะหลังจากเมื่อวานที่เราก็ sell ลงมาเนาะวันนี้นะครับกราฟ sell ลงมาจนถึงแนวรับราคาประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดสองศูนย์ศูนย์เจ็ดหก นี่แหละนะครับเอาราคานี้แล้วกันนะ Time Frame Day นะครับ Time Frame Day มีโอกาสลงต่อนะแต่ว่า เอช สี่ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไง อ่าถ้าในมองกรณีถ้ามองในกรณีที่อ่ากราฟมีโอกาสพักตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับบ่ายสามเนี่ยนะ Time Frame เอช สี่ ไม่ว่าเขาจะจบแดงสั้นหรือเขียวฟังดีๆนะครับ แดงสั้นๆแบบนี้นะ ฟังดีๆนั้นต่อให้จบแดงสั้นๆแบบนี้หรือจบแท่งเขียวก็ตามกราฟมีโอกาสขึ้นไปหาแนวต้านราคา หนึ่งจุดสองหนึ่งศูนย์สี่ห้า หรือ หนึ่งจุดสองหนึ่งแปดห้าศูนย์ แต่ ถ้าเกิดว่านะกราฟจบด้วย พี เอ Sell สีแดงๆเต็มแท่งแบบนี้ครับนี่คือหมดโอกาส buy แล้วนะ เพราะฉะนั้นกราฟเนี่ยจะต้อง sell ต่อลงมาโดยอาศัยเขาเรียกว่าแนวต้านนะครับที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ตรงนี้ราคา หนึ่งจุดสองศูนย์ อ่า สองศูนย์ห้าเก้าหก ตรงบริเวณนี้นะครับถ้าเกิดว่าจบแท่งแดงแบบนี้เราจะเขาเรียกว่า follow sell ตาม แต่ถ้าไม่จบต่ำกว่าแท่งเขียวนะครับเราจะ buy เพราะว่ากราฟมีโอกาสพักตัวสูงมาก อ่า time frame เอช สี่ และ time frame เอช หนึ่ง นั้นนะครับอ่าขัดแย้งกับ time frame day ไม่แปลกครับเพราะว่า time frame day เขาเป็น time frame หลักเป็น time frame ใหญ่ยังไงเขาจะยังไม่เปลี่ยนเทรนง่ายๆแน่นอนเทรนของเขายังคงเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับแต่ว่าใน time frame เล็กๆเนี่ยนะครับเมื่อราคาไม่มีแรงซื้อไม่มีแรงขายไม่สามารถทะลุแนวรับลงไปได้พูดในตามทางเทคนิคกราฟจะมีการเขาเรียกว่าพักตัวเสมอๆเพราะฉะนั้นนักเก็งกำไรส่วนใหญ่ไม่นิยมเล่นการพักตัวของกราฟจะ follow sell ตามนะแต่ระบบเทรดโจรสลัดสามารถคิดค้นวิธีการในการที่เราจะ buy ขึ้นไปพักตัวและ sell ลงมาตามเทรนของ time frame ใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เข้าใจเรื่อง buy หรือไม่เคยเรียนรู้ระบบเทรดโจรสลัดครับแนะนำให้เข้ามาสมัครเรียนเพื่อที่จะได้เรียนรู้วิธีการทำกำไรเพราะเราสามารถอ่านกราฟได้จริงๆนะตรงนี้ใครครับต้องการ buy นะต้อง buy ด้วยความเข้าใจนะสำหรับท่านที่ sell ก็ sell แบบสบายใจแต่อย่าลืมเรื่องของการบริหารพอร์ตนะครับตรงนี้ฝากเอาไว้นิดนึงนะเพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นครับต่อไปเราไปดูกันที่ time frame ที่หนึ่งนะจะเห็นว่าณขณะนี้ครับกราฟยังคง sideway อยู่ในกรอบที่เป็นกรอบ sideway อยู่แต่กรอบ sideway นี้จะกลายเป็นอะไรรู้ไหมฮะเขาจะกลายเป็นบริเวณเขาเรียกว่าแนวรับหรือแนวต้าน demand หรือ supply นั่นแหละเพราะฉะนั้นนะเราจะต้องรอเขายืนเหนือหรือยืนต่ำ ในการที่จะ buy หรือจะ sell เวลาที่กราฟ sideway ครับมันออกได้สองทาง buy กับ sell แต่ มันจะ buy กับ sell แค่ในกรอบของมันแค่นั้นนะมันจะไม่มีทางทะลุกรอบได้เลย การที่จะรอ buy เพื่อให้มันทะลุกรอบ เราต้องรอกราฟมันเบรกหรือเลือกทางออกไปก่อน ถามว่าถ้าเก่งจริงทำไมไม่ buy ตั้งแต่แนวรับเลยล่ะ ก็ buy ได้ครับไม่ใช่ปัญหา เรื่องพวกนี้เรา buy ได้อยู่แล้ว แต่เราต้องบริหารพอร์ตให้ได้ เรา sell ได้อยู่แล้ว แต่เราต้องบริหารพอร์ตให้ได้ และเราต้องรู้ว่าเรา sell เพราะอะไรและเรา buy เพราะอะไร ไม่ใช่เข้าด้วยอารมณ์หรืออัตตาในตัวเอง ซึ่งจะทำให้เรานั้นสูญเสียเงินในตลาด Forex ได้ ฝากไว้ให้คิดสำหรับทุกคนทุกท่านที่ติดตามระบบเทรดโจรสลัดครับ ร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะ สวัสดีครับผม